สองเกมสุดท้าย ไม่ใช่แค่เกมธรรมดา แต่มันคือเดิมพันสำคัญของทีมชาติไทย ถ้าอยากรู้ว่าเรายังมีโอกาสแค่ไหน และโค้ชอ๊อตเตรียมอะไรไว้บ้าง คลิปนี้จะพาคุณเจาะลึกกลยุทธ์ความหวัง และบทสรุปของศึกครั้งนี้ ดูจบแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไม เกมยังไม่จบ อย่าเพิ่งหมดหวัง โค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัตน์เกรียงไกร เปิดใจหลังเกมพ่ายอิตาลีแบบหมดรูปด้วยสกอร์ สาม เซต แต่สิ่งที่เขาชื่นชมเหนือกว่าผลการแข่งขันคือจิตใจและความตั้งใจของลูกทีมไทยที่สู้จนถึงวินาทีสุดท้าย แม้จะไม่มีเซตแต้มก็ตาม เขาเริ่มด้วยการยกย่องอิตาลีว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลก ซึ่งการยอมรับความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้แสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพและวิสัยทัศน์ที่โค้ชมีสำหรับทีมไทย จากนั้นเขาระบุชัดเจนว่าลูกทีมแสดงศักยภาพเต็มที่ได้เรียนรู้จากรูปแบบการเล่นของทีมชั้นนำ และที่สำคัญที่สุดคือทุกคนลงสนามไม่มีใครถูกพัก โดยได้รับบาดเจ็บน้อยที่สุด ทั้งหมดนี้คือสัญญาณชัดว่าพวกเขายังอยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง แม้ผลการแข่งขันอาจไม่สวยงามในแง่ของสกอร์ แต่โค้ชอ๊อตเลือกมองภายใต้กรอบการเติบโต และใช้คำพูดอย่างทุกแต้มนั้นมาจากความเพียรพยายาม เป็นเครื่องยืนยันว่าการสู้อย่างไม่ยอมแพ้คือความสำเร็จที่ไม่อาจวัดด้วยตัวเลขเท่านั้น โค้ชอ๊อตยังชี้ชัดว่าเกมนี้คือบทเรียนที่มีประโยชน์มาก เพราะทีมไทยได้เรียนรู้ว่าเมื่อต้องเจอกับทีมระดับโลก ควรเตรียมพร้อมด้านจุดไหนมากขึ้น ทั้งเรื่องการอ่านเกม การจัดการผู้เล่น และการฟื้นฟูร่างกายในช่วงพัก ซึ่งสุดท้ายจะทำให้ทีมมีความเข้มแข็งขึ้นในอีกสองแมตช์ที่เหลือต่อจากนี้ ลองนึกภาพตามกันดู หากเปรียบเกมนี้เหมือนรถแข่งไทยที่ถูกออกแบบให้วิ่งในสนามธรรมดา แต่วันนี้มาเจอสนาม เอฟ หนึ่ง ของอิตาลี รถอาจยังขาดแรงม้าพอ แต่สำคัญคือไทยเรียนรู้เส้นทางนี้ในทุกกรอบ โค้ชได้เห็นว่าลูกทีมลองเบรกเร็ว บังคับเลี้ยว ควบคุมความเร็วในจังหวะต่างๆ อย่างมีฝีมือ แม้มันอาจทำได้ไม่สมบูรณ์ แต่การที่รถไทยเข้าเส้นชัยโดยไม่ล้ม เป็นสัญญาณว่าสามารถพัฒนาต่อไปได้ และรู้จุดอ่อนในสนามแบบสมจริง อีกตัวอย่างสมมุติ เพื่อให้เห็นภาพชัด หากมองว่านี่คือโรงเรียนสอนขับรถ ที่ครูอาจให้เรียนรู้ทั้งบนถนนจริงและสนามแข่ง เมื่อนักเรียนได้ขับผ่านเส้นทางที่ท้าทายแล้ว พวกเขาจะจำได้ว่าควรเบรกตรงไหน ควรเร่งเมื่อใด และควรรับมือกับแรงจีอย่างไร เกมกับอิตาลีเช่นเดียวกัน เป็นบททดสอบจริงที่เปิดเผยจุดแข็ง จุดอ่อน และสร้างประสบการณ์ในการนำไปแก้ไขในอนาคต ภาพทั้งหมดนี้สรุปได้ว่า โค้ชอ๊อตไม่ได้มองประมาทหรือปลอบลูกทีมเพียงผิวเผิน แต่เขากำลังสร้างกรอบวิธีคิดในแบบมืออาชีพ นักกีฬาไม่ได้แพ้ แต่ถูกยกระดับด้วยการได้เผชิญของจริง เป้าหมายจึงไม่ใช่แพ้หรือชนะ แต่คือการเรียนรู้ทีมชั้นนำเพื่อให้ทีมไทยพร้อมสมบูรณ์ในทัวร์นาเมนต์ต่อไป จากนี้ทีมจะยังคงรักษารูปแบบการเล่น ประคองจิตใจและโฟกัสไปยังสองเกมข้างหน้าอย่างเต็มที่ พร้อมกับยุทธศาสตร์บริหารร่างกาย สลับเวียนผู้เล่นให้ว่างตัวเก่งได้พัก และเตรียมความแข็งแกร่งให้ทีมก้าวสู่สนามถัดไปอย่างมั่นคง แม้จะพึ่งพ่ายให้กับทีมอิตาลีไปอย่างหมดรูป ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชันลีก สองพั พันยี่สิบห้า แต่โค้ชอ๊อตยังคงแสดงความมั่นใจและตั้งเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนว่าจะพาทีมเก็บชัยชนะในสองเกมสุดท้ายให้ได้ สำหรับเขา ความพ่ายแพ้ต่ออิตาลีไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว แต่คือบทเรียนสำคัญที่ทำให้ทีมได้ประเมินศักยภาพของตัวเอง เทียบกับมาตรฐานระดับโลก และพร้อมนำจุดที่บกพร่องเหล่านั้นมาใช้ปรับกลยุทธ์เพื่อเกมถัดไปให้มีความเฉียบคมและมีประสิทธิภาพมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่สะท้อนความมั่นใจของโค้ชอ๊อตคือการมองเห็นศักยภาพของนักกีฬาทั้งทีมในเชิงลึก เขาไม่ใช้ผลการแข่งขันเพียงนัดเดียวมาตัดสินคุณค่าของนักกีฬา แต่เลือกที่จะประเมินจากพัฒนาการ การตอบสนองในสนามความมุ่งมั่นของแต่ละคน รวมถึงความยืดหยุ่นในการปรับตัวเมื่อเจอสถานการณ์กดดัน ในเกมกับอิตาลีแม้สกอร์จะบ่งชี้ว่าไทยยังตามหลังอยู่หลายช่วงตัว แต่ในมุมของโค้ชสิ่งที่เห็นคือการต่อสู้แบบไม่ยอมถอย การอ่านเกมของผู้เล่นบางคนที่เริ่มจับจังหวะได้ และความกล้าที่จะแก้เกมหน้างานอย่างไม่ลังเล เขารู้ดีว่าอีกสองเกมที่เหลือกับเนเธอร์แลนด์และญี่ปุ่นนั้นไม่ง่าย แต่ก็ไม่ใช่ภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ ทีมไทยเคยมีประสบการณ์ในการต่อกรกับทั้งสองทีมนี้มาแล้วในหลายทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมา และเคยสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยชัยชนะอย่างน่าจดจำ ดังนั้น สิ่งที่โค้ชอ๊อตพยายามย้ำกับลูกทีมคือการเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในระบบที่ซ้อมกันมา และใช้ความพ่ายแพ้เป็นแรงผลักดัน ไม่ใช่จุดดึงให้จิตใจถดถอย เหตุผลที่เขายังเชื่อว่าไทยมีโอกาสชนะในสองเกมสุดท้าย ไม่ได้เกิดจากความหวังลมๆแล้งๆ แต่เกิดจากการวิเคราะห์ข้อมูลคู่แข่งอย่างละเอียด รวมถึงการเห็นช่องว่างที่สามารถเจาะได้จากเกมของเนเธอร์แลนด์และญี่ปุ่น ทั้งสองทีมแม้จะมีระบบเกมที่แข็งแรง แต่ก็มีจุดเปราะบางบางช่วง โดยเฉพาะเรื่องการรับบอลเสิร์ฟและการบล็อกลูกเร็ว ซึ่งเป็นจุดที่นักตบสาวไทยสามารถใช้ความคล่องตัวและความเร็วโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือ สภาพร่างกายและจิตใจของนักกีฬา โค้ชอ๊อตเลือกที่จะบริหารการใช้งานนักกีฬาบางคนให้เหมาะสมกับแต่ละแมตช์โดยเฉพาะการ rotation ตัวผู้เล่นเพื่อรักษาความสดอ ซึ่งจะทำให้ในสองเกมสุดท้าย ทีมไทยยังคงมีตัวหลักที่พร้อมลงเล่นเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นบีมพิมพิชยา เพียวอัชราพร หรือเตยหัตถยา รวมถึงกลุ่มดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสลงสนามในเกมก่อนหน้า และเริ่มมั่นใจมากขึ้นในการเล่น หากจะเปรียบเทียบสถานการณ์ตอนนี้ของทีมไทยกับอะไรสักอย่าง มันอาจคล้ายกับนักวิ่งมาราธอนที่รู้ว่าช่วง ห้า กิโลเมตรสุดท้าย คือช่วงตัดสินความสำเร็จทั้งหมด แม้จะมีอาการล้าจากระยะทางก่อนหน้า แม้อากาศอาจร้อนขึ้นหรือพื้นถนนจะไม่เรียบเหมือนช่วงต้น แต่ด้วยความมุ่งมั่นและจังหวะที่ยังอยู่ในเกณฑ์ดี หากวิ่งอย่างมีแผนไม่เร่งเกินไป ไม่หมดแรงกลางทาง ก็สามารถเข้าเส้นชัยได้ตามเป้า และอาจทำเวลาได้ดีเกินคาดด้วยซ้ำ ตัวอย่างสมมุติเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น หากเราเปรียบทีมไทยกับเรือที่เพิ่งเจอพายุลูกใหญ่ เรืออาจโคลงเคลงบ้าง น้ำอาจซัดเข้ามาในลำเรือ แต่กัปตันอย่างโค้ชอ๊อตรู้ทิศทางลม รู้วิธีบังคับใบ และที่สำคัญ เขามองออกว่าอีกสองเกาะข้างหน้าคือจุดพักที่ปลอดภัย แถมยังมีเสบียงรออยู่ เขาจึงต้องตะโกนบอกลูกเรือให้จับหางเสือให้มั่น เช็คเสากระโดง ปรับการถ่วงน้ำหนักแล้วฝ่าคลื่นสองลูกสุดท้ายไปให้ได้ เพราะเป้าหมายไม่ใช่แค่รอดจากพายุ แต่คือการไปถึงจุดหมายในแบบที่ทีมภูมิใจ ทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมโค้ชอ๊อตยังมั่นใจ พร้อมตั้งเป้าเก็บชัยในสองเกมที่เหลือ เพราะสำหรับเขาเกมยังไม่จบ และโอกาสยังมีเสมอสำหรับทีมที่ไม่ยอมแพ้ก่อนถึงวินาทีสุดท้าย และนี่คือทั้งหมดของศึกที่ยังไม่จบของทีมชาติไทย หวังว่าคลิปนี้จะเติมแรงใจให้คุณเห็นความหมายของคำว่าสู้จนวินาทีสุดท้าย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Remix Boxing ไว้ด้วยนะ เราจะพาคุณไปต่อทุกสนาม ทุกจังหวะสำคัญของวงการกีฬา